สวัสดีครับนักเรียนชั้นม หก ที่กำลังสนใจอยากจะเรียนนิติศาสตร์ อยากจะเข้าคณะนิติศาสตร์รวมถึงผู้ที่ สนใจที่จะเรียนนิติศาสตร์ วันนี้ผมก็จะมาพูดในหัวข้อ เรียนนิติศาสตร์สี่ปีต้องเจออะไรบ้าง อย่างแรกเลยการที่เรามาเรียนนิติศาสตร์เนี่ยผมอยากให้เราเนี่ยถามตัวเองซะก่อน ว่าเราอยากเป็นอะไร ไม่ใช่ว่าเราอยากเรียนอะไรนะครับเราอยากเป็นอะไร ถ้าอยากเป็นตามนี้ ก็ต้องเรียนกฎหมาย หนึ่ง เราอยากเป็นอัยการอยากเป็นผู้พิพากษาไหม อยากเป็นทนายความไหม อยากเป็นอาจารย์ทางด้านกฎหมายอยากเป็นพนักงานสอบสวนเนี่ยตำรวจ หรืออยากเป็นปลัดอำเภออยากเป็นนิติกร อยากเป็นนายทหารพระธรรมนูญ ถ้าเราอยากเป็นตามนี้นะครับต้องเรียนนิติศาสตร์ ต้องมีปริญญาตรีทางด้านนิติศาสตร์ทีนี้เลย คำถามก็ผุดขึ้นมาเยอะเหลือเกินว่า เอ๊ะเรียนนิติศาสตร์เนี่ยถ้าเราไม่เก่งคณิตไม่เก่งภาษาอังกฤษไม่เก่งวิทยาศาสตร์เรียนได้ไหมตอบว่าเรียนได้ เพราะว่าวิชาเหล่านี้เนี่ยจะอยู่ในวิชาทั่วไปไม่ได้อยู่ในวิชาบังคับก็จะมีวิชาละคณิตหนึ่งวิชาภาษาอังกฤษหนึ่งหรือสองวิชาวิทยาศาสตร์หนึ่งหรือสองวิชาแค่นั้นแหละนอกนั้นก็จะเป็นวิชากฎหมายทั้งนั้นคือถ้าเราถนัดกฎหมายแล้วเราไม่เก่งคณิตไม่เก่งอังกฤษไม่เก่งวิทย์ก็เรียนกฎหมายได้แต่ถ้าเก่งยิ่งดีนะครับเพราะว่ากฎหมายก็ต้องใช้การคิดวิเคราะห์เหมือนกัน คำถามต่อมาถ้าจำไม่เก่งล่ะ เรียนกฎหมายได้ไหม เรียนกฎหมายเนี่ยไม่ต้องท่องได้ไหม พี่ผมท่องไม่เก่ง เรียนกฎหมายไม่ท่องได้ไหม ตอบแบบโลกไม่สวยนะครับ ไม่ได้หรอก เพราะว่าเรียนกฎหมายเนี่ยท่านจะต้องท่องกฎหมายถ้าเรียนกฎหมายแล้วเราท่องกฎหมายไม่ได้มันก็คือท่องไม่ได้ก็คือจำไม่ได้นะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ย เบื้องต้นเราจะต้องจำกฎหมายให้ได้ในระดับชั้นปริญญาตรีถ้าบอกว่าโอ้ผมจำกฎหมายไม่ได้ ผมท่องกฎหมายไม่ได้ โอ้โหเรียนปริญญาตรีทางด้านนิติศาสตร์นี่ลำบากมากจบมาแล้วก็ลืมนะครับการที่เราท่องกฎหมายได้จำกฎหมายได้ ถือว่า เนี่ยเป็นสีสันของการเรียนนิติศาสตร์ฉะนั้นแล้วเนี่ย ความจำ ก็เป็นบรรทัดฐานให้กับ ปัญญาเหมือนกันนะครับความจำเป็นบรรทัดฐานให้กับปัญญา คือเอาความจำนำหน้า ความเข้าใจความการอธิบายตัวบทเนี่ยเอาไว้ที่หลังได้คือจำกฎหมายไว้ก่อนแล้วก็ไปเรียนอีกทีหนึ่งจะทำให้เราเข้าใจกฎหมายได้มากขึ้นนะครับ ก็เป็นวิธีการเรียนเหมือนกันแหละบางคนก็เข้าใจก่อนแล้วค่อยไปจำก็ได้นะครับอยู่ที่แต่ละคนแต่สุดท้ายก็ต้องจำก็ต้องท่องกฎหมาย ทีนี้ต่อมาเอ๊ะพี่ เรียนนิติมอรามเนี่ยกับเรียนมหาวิทยาลัยทั่วไปต่างกันไหมคือองค์ความรู้เนี่ยไม่ต่างกันหรอกครับคือมีคุณภาพเรียนรามมีคุณภาพจบมามีคุณภาพอาจารย์สอนก็ดีนะครับหลายๆท่านก็จบจากมหาวิทยาลัยดังๆจบจากต่างประเทศ แล้วก็เรียนรามเนี่ยจบมาผมก็ภูมิใจนะเรียนรามจบมาภูมิใจมากคือจบมหาวิทยาลัย ทั่วประเทศไม่ว่าคุณจะจบที่ไหนผมว่าถ้าเราจบด้วยความสามารถของตัวเองเราก็ภูมิใจ เนี่ยแต่ว่าการเรียนรามเนี่ย จะแตกต่างกับมหาลัยทั่วไปก็คือเราต้องเข้าหาสังคมเอง รามเนี่ยจะเหมือนอยู่ใครตัวใครตัวมันนะครับแต่ถ้าเราอยากมีสังคมได้ไหมได้แต่เราต้องเหมือนจะต้องเดินเข้าหาสังคมเองต้องเข้าหาชมรมต้องเข้าหากลุ่มต่างๆที่อยู่ในคณะนิติศาสตร์นะครับเราก็จะมีเพื่อนเหมือนมหาวิทยาลัยทั่วไปการเรียนการสอนก็เหมือนมหาวิทยาลัยทั่วไป นะครับมีกระดานมีอาจารย์มาสอนเข้าเรียนมีห้องเรียน นะครับมีการออกข้อสอบเหมือนมหาวิทยาลัยทั่วไป ทีนี้เมื่อเราตอบคำถามตัวเองแล้วว่าเอ๊ะผมเนี่ยอยากเป็นตามนี้นะครับแล้วก็อ่า สนใจตามนี้ นะครับคือคุณสมบัติก็พอผ่านอยู่แล้วก็มีความสนใจที่จะเรียนนิติศาสตร์ถามว่าเอ๊ะการเรียนนิติศาสตร์เนี่ยต้องใช้เทคนิคการเรียนไหมคำตอบคือต้องใช้นะครับ คือถ้า เรารู้ อันเนี้ยเป็นการเก็บเกี่ยวประสบการณ์คือตอนผมมาเรียนนิติศาสตร์ใหม่ๆผมก็ไม่รู้หรอกคือรู้บางอย่างไม่ได้รู้แบบครอบคลุมทั้งหมดนี้ก็ถ้ามีคนมาบอกก่อนที่จะเรียนนิติศาสตร์ก็คงจะไม่ได้ลำบากนะครับแต่ก็คงเรียนได้แต่ถ้าเรารู้ว่าเอ๊ะเราจะต้องเจออะไรบ้างเนี่ย เราก็จะไม่ลำบากนะครับทีนี้ เทคนิคการเรียนอย่างแรกเลยผมยังเชื่อ ผมส่วนตัวนะยังเชื่อว่าการท่องกฎหมายเนี่ย เป็นสิ่งที่จำเป็น เราต้องท่องให้ได้การท่องให้ได้เนี่ยนะครับ ถามว่าท่องได้ก็คือจำได้นั่นแหละทำยังไงเราถึงจะจำกฎหมายได้ เราเนี่ย เวลาเราอ่านอะไรก็ตามหรือเวลาเราท่องกฎหมายก็ตามเนี่ยคือเราจำได้อยู่แล้วคือเราจำได้ในตอนนั้น เช่น เราท่องว่า ผู้ใดฆ่าผู้อื่น ผู้ใดฆ่าผู้อื่นเราจำได้อยู่แล้ว แต่เราจะจำองค์ประกอบผู้ใดฆ่าผู้อื่นจะจำได้จำไม่ได้เนี่ยถ้าเวลาล่วงเลยมาสิบนาทียี่สิบนาทีหนึ่งวันหนึ่งเดือนเราจะจำได้ไหม การที่เราจะจำได้หรือเราจะจำไม่ได้ก็ขึ้นอยู่ว่าเรามีสติหรือเปล่า คือ ความจำเนี่ยมันทำงานไปแล้ว แต่ว่าหลังจากนั้นเวลาล่วงเลยมาเราต้องเอาสติเนี่ยเข้าไปประคอง นะครับเนี่ยเราจำได้แล้วแต่เราต้องเอาสติเนี่ยเข้าสติเข้าไปประคอง ประคองให้มันจำได้เรื่อยๆฉะนั้นวิธีการก็คือเราก็จะต้องฝึก ให้เป็นคนที่มีสติอาจจะนั่งสมาธิสวดมนต์หรืออาจจะมีสติทบทวนประจำประจำก็ได้เราก็จะสามารถท่องกฎหมายได้ เทคนิคการเรียนกฎหมายอีกสำคัญก็คือการย่อคำอธิบายเดี๋ยวเราจะพูดอีกทีหนึ่งนะครับและอีกอย่างคือก็คือการใช้ปากกาสี เราต้องใช้ปากกาสีอย่างน้อยสองสีใช้ให้เป็นหนึ่งปากกาน้ำเงินสองปากกาแดง ทีนี้เราจะลงรายละเอียดเลยนะครับสิ่งที่นักศึกษากฎหมายต้องมี สิ่งที่นักศึกษากฎหมายต้องมีหนึ่งเลย ประมวลกฎหมาย หนึ่งคือประมวลกฎหมาย สอง สมุด และก็สาม ปากกาสีเนี่ยเราจะต้องมีในอย่างน้อยสองสีก็คือปากกาแดงกับปากกาน้ำเงิน ทีนี้ ไอการที่เรามีทั้งหมดแล้วสมุดก็ได้ iPad ก็มีปากกาสีก็มีประมวลก็มี ทีนี้ปากกาแดงกับปากกาน้ำเงินถามว่าไอ้ปากกาแดงกับปากกาน้ำเงินเนี่ยเราใช้ยังไง ปากกาแดงกับปากกาน้ำเงิน เวลาเราเรียนกฎหมายอันนี้เป็นคำอธิบายผมจะบอกให้ทุกท่านก่อนเลยนะครับคือเวลาเราเรียนเนี่ยเรามีชีตคำอธิบายเรามีชีตคำอธิบายเรามีหนังสือ เราก็ต้องใช้ให้เป็น อย่างเช่นอ่ะเรามีชีตมาหรือมีหนังสือมาหนังสือกฎหมาย เวลาเรียนนะครับหรือท่านจะจดเลคเชอร์ก็ได้เวลาเรียนสมมติหนังหนังสือก่อนก็แล้วกัน ถ้าเป็นหลักกฎหมาย ถ้าเป็นหลักกฎหมายให้ใช้ปากกาแดง ขีด ถ้าเป็นหลักกฎหมายนะครับให้ใช้ปากกาสีแดงขีด แต่ถ้าเป็น อุทาหรณ์ถ้าเป็นตัวอย่างถ้าเป็นคำพิพากษาของศาลฎีกาให้ใช้ปากกาน้ำเงิน นะครับนี่ใช้ปากกาน้ำเงินถ้าเป็นปากกาน้ำเงินเนี่ยหมายความว่าเป็นอุทาหรณ์เป็นตัวอย่าง เราจะเอาไปใช้ในเลคเชอร์ก็ได้อ่าสมุด เราก็มีสมุด เราก็มีสมุด เข้าเรียนจดจดใส่สมุดก็แยกออกเป็นเหมือนกันเราก็ใช้ปากกาน้ำเงินแหละครับ พอนั้นเราก็ มาขีดเส้นใต้ ถ้าเป็นคำอธิบายที่เป็นหลักสำคัญเราก็ใช้ปากกาสีแดง แต่ถ้าเป็นตัวอย่างอะไรต่างๆตัวอย่างอุทาหรณ์คำพิพากษาศาลฎีกาเราก็ใช้ปากกาสีน้ำเงิน นี่ก็ เป็นเทคนิคการเรียน ทีนี้ เวลาเราเรียนเนี่ยเรามีประมวลเรามีสมุดมี iPad มีปากกาสี เราเรียน บรรยากาศการเรียนก็คือเราก็จะต้องพกอย่างน้อยสองอย่างไปเรียนก็คือหนึ่งพกประมวลไปเรียนกับพกสมุดไปเรียน เวลาอาจารย์อธิบายมาตราไหนเราก็เปิด เปิดในประมวล มาตราสี่มาตรายี่สิบอะไรก็ว่าไปและเวลาอาจารย์อธิบายเราก็ต้องจดในสมุดนะครับต้องจดในสมุด เมื่อเราจดในสมุด เราก็ต้อง เลคเชอร์เสร็จแล้ว อ่านเสร็จแล้วก็ต้องจดใส่ประมวลอันนี้สำคัญมากนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกนักศึกษาเวลาเราจดเนี่ยเราต้องจดใส่ประมวล ยกตัวอย่าง เอาสักหน้าหนึ่ง นี่ จดใส่ประมวลท่านเห็นไหมครับตัวเล็กๆก็โยงไปแต่ละคำมีความหมายอะไร นี่ประมาณนี้มีคำสำคัญอะไรบ้างก็ต้องจดใส่ประมวล นี่คือสิ่งที่เราจะต้องเจอ และอีกอย่าง ก็คือ เราต้องกลับมาทบทวน ไม่ว่าจะเป็นการทบทวน ในประมวลที่เราจด และก็ในเลคเชอร์ ที่เราจดมาเราก็ต้องเอามาทบทวนให้บ่อยๆทีนี้ เรารู้แล้ว วงจรการเรียนกฎหมาย เราจะต้องเจอแน่นอนอย่างแรกเลยคือ นั่งเรียน ไปนั่งเรียน มีเลคเชอร์ มีหนังสือผมยกตัวอย่างให้แล้ว นะครับมีหนังสือมีชีตอะไรก็ว่าไป ที่สำคัญคือเลคเชอร์ในระดับชั้นปริญญาตรีนะครับอาจารย์ก็จะอธิบายละเอียดละออตั้งแต่เบื้องต้นเลยยกตัวอย่างให้เราก็ต้องจดให้ทันถ้าจดไม่ทันก็บันทึกเสียง นะครับหรือว่าแบ่งกับเพื่อนจดก็ได้ ต่อมาท่องตัวบท ไอการท่องตัวบทเนี่ยท่านจะเอาไว้ลำดับที่หนึ่งก็ได้ท่องตัวบทก่อนแล้วค่อยไปเรียนก็ได้หรือว่าเรียนก่อนแล้วกลับมาท่องตัวบทก็ได้นะครับแต่ตอนผมเรียนในระดับชั้นปริญญาตรีผมก็เรียนก่อน พอเรียนคาบนั้นเรียนสัปดาห์นั้นเสร็จแล้วเราก็รู้ว่าเออมีมาตราอะไรบ้างก็ทยอยท่อง ทีนี้ท่องวันละกี่มาตรา สมัยผมเรียนในระดับชั้นปริญญาตรีท่องวันละสองมาตรา ผมท่องสอง เนี่ยผมท่องสองมาตรา ท่องสองมาตราแต่ท่องทุกวัน เปิดเทอมวันแรกวันสองวันแรกท่องเลยวันละสองวันละสองพอใกล้สอบก็ เหลืออีกไม่กี่มาตราเราก็ท่องครบนะครับแต่ที่สำคัญคือเราจะต้องทำทุกวันเนี่ยการท่องตัวบทต้องทำทุกวันวันละสองมาตรา ทีนี้ต่อไป เมื่อเราท่องตัวบทเรียนเสร็จเรียบร้อยเราต้องกลับมาทบทวนเป็นประจำ การทบทวน เรามีเลคเชอร์ เรามีชีต เรามีหนังสือ ก็ต้องมาจดใส่ประมวล เราต้องต้องต้องกลับมาจดใส่ประมวลนะครับถ้าเรามีเรามีเลคเชอร์เรามีหนังสือเราก็ต้องมาจดใส่ประมวลการจดใส่ประมวลนี่ถือว่าเป็นการทบทวนอย่างหนึ่งซึ่งผมไม่ได้ยกตัวอย่างไว้แล้วเราก็เอาย่อที่สุดเราต้องย่อที่สุดเท่าที่จะย่อได้แล้วก็ต้องเป็นใจความสำคัญด้วยเอามาจดใส่ประมวลเพื่อที่เราจะไปทบทวนในวันข้างหน้า อีกอย่างเราทบทวนโดยการจดใส่ประมวลมาอ่านนะครับอ่านในประมวลและก็ทบทวน ตัวบทด้วย ก็คือตัวบทกฎหมายเราก็ต้องทบทวนมาตราสี่มาตรายี่สิบ ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบเอ็ดอะไรก็ว่าไปนะครับต้องทบทวนอย่างน้อยเนี่ยท่านจะต้องแบ่ง แบ่งทบทวน วันนี้ทบทวนวิชานั้นวันนี้ทบทวนวิชานี้วันจันทร์ทบทวนนิติกรรมตัวบท คำอธิบาย วันอังคารทบทวนวิชา กฎหมายมหาชน วันพุธทบทวนวิชา กฎหมายเอกชนกฎหมายบุคคลอะไรก็ว่าไป เมื่อเราเรียนเราท่องตัวบทเราทบทวนเสร็จแล้วแน่นอนครับก่อนสอบหนึ่งเดือน เราจะต้องมาทำข้อสอบเก่า เรามีความรู้แล้วนี่เราต้องเอาความรู้ของเรามาทำข้อสอบเก่าว่าความรู้ของเราเนี่ย ทำข้อสอบได้หรือเปล่า โดยอย่างน้อยต้องทำสิบปีย้อนหลัง ปีนี้ปีหกแปดท่านก็อย่างน้อยต้องทำให้ถึงปีห้าแปดทำย้อนหลังไปถึงปีห้าแปดเป็นอย่างน้อยอย่าไปทำห้าสมัยต้องทำสิบสมัยเลยอย่างน้อยสิบสมัย ถามว่าเอ๊ะพี่ข้อสอบเก่าเนี่ยหาซื้อที่ไหนหน้ารามครับมีเยอะแยะมากมายและก็มีทุกวิชา ข้อสอบเก่าหน้าราม มีตั้งแต่วิชานิติกรรมสัญญา จนจบปีสี่เลยมีทุกวิชานี่ก็คือวงจรของการเรียนในแต่ละวิชานะครับเป็นวงจรเลย ประมาณนี้สิ่งที่เราจะต้องเจอและอีกอย่างหนึ่งคือผมขอฝากทุกท่าน ว่า เพื่อนที่ดีที่สุด คือหนังสือ หนังสือคือเพื่อนที่ดีที่สุดโดยอาจารย์สมชัยทีฆาอุตมากร เราจะไปอยู่ไหนก็ตามเราเรียนนิติศาสตร์ จะมีเพื่อน ที่เป็นคนจริงๆนะครับจะมีเพื่อน หรือจะไม่มีเพื่อน แต่เพื่อนที่สำคัญที่สุดก็คือหนังสือ ถ้าเราอยู่กับหนังสือต่อให้เราจะไม่มีเพื่อน เราก็สามารถสอบผ่านได้เรียนจบได้ ทีนี้เราได้ค้างไป เออพี่ผมอยากเป็นเนี่ย ผมจะต้องทำยังไงแน่นอนปริญญาตรีเนี่ยคือด่านสำคัญ ถ้าเราไม่จบปริญญาตรีทางด้านนิติศาสตร์เราก็ไปต่อไม่ได้ ฉะนั้นด่านแรกคือต้องจบปริญญาตรีทางด้านนิติศาสตร์ และถามตัวเองต่อไปว่าตัวเองอยากเป็นอะไร ถ้าอยากเป็นอัยการผู้พิพากษาก็ต้องไปเรียนต่อในระดับชั้นเนติบัณฑิตและก็เก็บอายุงานเก็บอายุงานครบไปเป็นอัยการไปเป็นผู้พิพากษา ถ้าเราอยากเป็นทนายความ เราก็ต้องไปสอบตั๋วทนายความต่อนะครับแล้วก็ไปเป็นทนายความ ถ้าเราอยากเป็นอาจารย์ทางด้านกฎหมายก็เรียนต่อปริญญาโทปริญญาเอกทางด้านนิติศาสตร์ ถ้าเราอยากเป็นตำรวจก็ได้ โดยมีตำแหน่งก็คือสอบพนักงานสอบสวนก็คือตำรวจนะครับจบมาติดยศร้อยตำรวจตรี อันนี้สอบพนักงานสอบสวนวุฒิอื่นสอบไม่ได้ วุฒิอื่นสอบได้เฉพาะวุฒินิติศาสตร์ สอบกพ สอบท้องถิ่นสอบกทมไปเป็นนิติกร ได้เป็นนิติกรนิติกรนี่คือเฉพาะคนที่จบทางด้านนิติศาสตร์นะครับนิติกรวุฒิอื่นสอบไม่ได้วุฒิอื่นสอบไม่ได้และอีกอย่างหนึ่งเนี่ย นิติศาสตร์เนี่ยสามารถสอบของรัฐศาสตร์ก็ได้ก็คือสอบปลัดอำเภอก็สอบผ่านกพแล้วก็ไปสอบปลัดอำเภอใช้วุฒินิติศาสตร์ได้ ทีนี้ถ้าผมอยากเป็นทหารได้ไหมเป็นได้ก็คือนายทหารพระธรรมนูญเป็นทหารยศร้อยตรี นะครับก็พูดง่ายๆว่าเป็นนิติกรของทหารนั่นแหละแต่เขาเรียกว่านายทหารพระธรรมนูญหรือไปทำงานเอกชนก็ได้โอ้โหอันนี้ยิ่งกว้างนี่ก็คือ อี พี แรกทีนี้เราจะไปต่อ อี พี ต่อไปค้างไว้ พี่เนี่ยรู้คร่าวๆแล้วและนิติศาสตร์เนี่ย คณะนิติศาสตร์เนี่ยเรียนอะไรบ้าง ไป อี พี ต่อไปครับเจอกันครับ